สั่งข้าวหรอคะไม่ได้สั่งนี่เอ,าอ้าหยงทำไมเพิ่งมาวะพอดีกูขบับรถลงทางเลยวะเท่าที่ว่าเพื่อนเหมยนี่เพื่อนที่หน้าหยงที่จะชวนมากินข้าวที่บ้านนะ่ะคนนี้งเ,เหรอที่บอกว่าจะชวนมากินข้าวคนส่งของเนี่ยนะเอะ้เข้ามาก่อนนะเดี๋ยวก่อนถอดรองเท้าด้วยฉันไป่ถูพื้นเสร็จ ทั้งที่แล้วอ่ะมึงเลี้ยงข้าวกูที่พัตการตูลรูปทั้งนี้อ่ะกูเลี้ยงข้าวมึงที่บ้านมึงไม่ว่ากูนะกูอยากให้มึงรู้ว่าบ้านกูอยู่ไหนโอ้ยพี่ผมจะว่าพี่ทำไมกับข้าวที่บ้านอ่ะถูกปากอร้านอาหารอีกอีกอย่างผมเป็นคนขับแก๊ กินอะไรง่ายๆอยู่แล้วเฮ้ยเขาที่แล้วอ่ะมึงต้องไปส่งของต่อพี่ก็ต้องทํางานยังไม่ได้ดื่มกันดีๆเลยวันนี้อ่ะต้องจัดกันแค่หน่อยนะที่รักไปเอาเบียร์มาหน่อยสิพี่ก็ไปเอาเองสิที่บ้านเกิดเรื่องขนาดนี้ยังมีอารมณ์มาดื่มเบียร์ก,ก็ผมกําลังหาทางออกอยู่ไงคุณจะบ่นทาไมแล้วมาปะที่รับมีปัญหาอะไรเหรอครับไม่มีอะไรมึงไม่ต้องสนใจหรอก ผมดูบบเดียวนี้นะใครมาอีแล้วเนี่ยโอ้โหทั้งเบียร์ทั้งกับแก้มก็ไม่เห็นเดือดร้อนอะไรนี่นี่พวกคุณหาบ้านผมเจอได้ยังไงเนี่ยก็มึงจ่ายเงินไม่ครบสกทีอ่ะกูก็้องตามมึงมาถึงบ้านดิทำไมมึงยังมีปัญหาเหรอเกิจอะไรเลยเพี่ เองไม่ต้องสนใจหรอกมันน่ะขับรถชนน้องเมียกูตอนนี้ยังนอนที่โรงพยาบาลอยู่เลยเพราะผมจ่ายคุณไปแล้วสองแสนไงดอีกแสนหนึ่งผมกำลังหาวิธีอยู่นี่มึงหาวิธีแล้วเหรอมานั่งแดกเบียร์กับเพื่อนมึงนี่นะถ้าวันนี้มึงไม่จ่ายเงินให้กูสายหนึง่งไม่ไปไหนกันนะทิพย์พงดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ ยเกียันแล้วกันนี่ยเหรอเพื่อนรักของพี่พอเห็นเรามีปัญหานิดนึงริบชิกเลยนะเหมยพี่หมิงพูดเลยนะหยง มึงกลับมาทำไมอีกวะพี่ฟูครับนี่เป็นเงินแสนหนึ่งพี่เอาเอาไปใช้ก่อนนะครับไว้พี่มีเมื่อไหร่พี่ไอขึ้นผมแล้วกันไอหยงมึงไปเอาเงินมาจากไหนวะสองสามปีมานี้อาชีพขับแก๊สรายได้ก็ไม่เร็วผมพอมีเงินเก็บอยู่บ้างเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กพี่เดี๋ยวร้องอย่างนี้ผมจะไปช่วยพี่ได้ยังไงอหยง ะครับพี่ฟูที่ผมทําแบบนี้พี่ฟูครับนี่มันเรื่องอะไรกันครับแล้วเขาคือไอ้โชคเพื่อนพี่เป็นไงบ้างไอ้โชคไอ้หยงอ่ะมันเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งของพี่นุ้ยผมก็เห็นแล้วนี่ตอนนี้มันขับแก๊บอยู่พี่อยากช่วยมันว่ะผมะรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนพี่และพี่ก็อยากช่วยเพื่อน แต่พี่นี่ไม่เจอเข้ามาห้าปีแล้วนะการเวลามันเปลี่ยนไปจิตใจคนมันก็เปลี่ยนได้นะพี่หรือไม่ผมขอลองใจเขาดูไม่ได้ว่ะเรื่องนี้พี่ไม่เห็นด้วยพี่บริษัทเราเราต่อต้านม,มาด้วยกันมายากเย็นแค่ไหนพี่เองก็รู้อยู่แก่ใจถ้าพี่ไม่เห็นด้วยกับผมผมก็ไม่เห็นด้วยกับพี่ที่จะเอาอยุ่เข้ามาร่วมงาน,น นี่คุณโชคเป็นหุ้นส่วนพี่เองหยงต่อไปมึงไม่ต้องขับแก็บแล้วนะมึงมาช่วยงานที่บริษัทพี่น้องไทยเราจะสู้ไปด้วยกันไปอันนี้ฉลองกันหน่อยพี่ลักไปทำกับข้าวเพิ่มให้หน่อยสิได้ค่ะขอบคุณทุกคนนะที่ให้โอกาสหยงผมชื่อว่าหยงจะไม่ทำให้พวกเราผิดหวัง 妈，睡觉。